โอเค ต้องขอกราบสวัสดีคุณดูทุกคนกันด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TCV Gaming กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้เราอยู่กันที่หน้าเว็บของ วี ไอ พี Store Shop นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดฟรีนะครับทุกคนก็เข้าไปเติมโค้ดกันเลยนะครับ โอเคนะผมก็สำหรับตรงนี้ทุกคนกรอกโค้ดตามผมเลยนะครับ ก็รหัสโค้ดวันนี้เป็นโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็น วี ไอ พี ดี เอช ที เก้า นะครับ ก็กดตรวจสอบได้เลยนะผมก็ตามนี้แล้วก็กดตรวจสอบเลยนะครับ นี่นะผมและโค้ดสำเร็จนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันที่บัญชีตรงนี้นะ โอเคนะผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับโค้ดฟรีวันนี้นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับผมก็สำหรับอาลิงก์เข้าเว็บนะครับ ทุกคนผมแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับ ผมสามารถกดเข้าเว็บได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะผมสำหรับอาการแจกโค้ดนะผมก็ใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ